ถ้าคุณผู้ชมเป็นแฟนเกมแนววางแผนสร้างเมือง ผมเชื่อว่าชื่อของแฟรนไชส์ Anno ย่อมเป็นที่คุ้นเคยกันเป็นอย่างดี ด้วยระบบการเล่นที่ลุ่มลึก การบริหารจัดการทรัพยากรที่ซับซ้อน แต่ก็คุ้มค่าที่จะเรียนรู้ และก็เสน่ห์ของการเฝ้ามองเมืองเล็กๆของเราเติบโตกลายเป็นมหานครที่ยิ่งใหญ่ ล่าสุด Anno ได้ออกภาคใหม่ออกมานะครับ ในชื่อภาคว่า Anno หนึ่งหนึ่งเจ็ด Pax Romana ซึ่งก็ถือว่าเป็นเกม City Builder อีกหนึ่งเกมที่ถูกจริตการเล่นเกมของผมมากๆครับ Anno หนึ่งหนึ่งเจ็ด Pax Romana เป็นเกมวางแผนสร้างเมือง Real Time Strategy ที่นับได้ว่าเป็นภาคที่ แปด ของแฟรนไชส์ และก็เป็นการตัดสินใจของทีมพัฒนาที่ต้องการพาพวกเราย้อนเวลากลับไปสู่ฉากหลังทางประวัติศาสตร์ที่เก่าแก่ที่สุดเท่าที่เคยมีมา นั่นก็คือยุคสมัยอันรุ่งโรจน์ของจักรวรรดิโรมันโบราณในปี หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่จักรวรรดิแผ่ไพศาลกว้างใหญ่ที่สุด ตัวเกมอัดแน่นไปด้วยรายละเอียดของระบบการสร้างเมืองที่ลึกซึ้ง แต่ก็ทำความเข้าใจได้ไม่ยาก มวลรวมของเกมนั้นค่อนข้างสนุกในหลาย ๆ มุม ไม่ว่าจะเป็นเนื้อเรื่องที่เข้มข้น ระบบตัวเลือกและผลลัพธ์ที่ตามมา ซึ่งทำให้ทุกการตัดสินใจมีความหมาย mechanic ของการสร้างและพัฒนาเมืองที่แฟนๆ Anno คุ้นเคย แต่ว่าขัดเกลามาเป็นอย่างดี หรือว่าการล่องเรือเพื่อปฏิสัมพันธ์กับพันธมิตรและศัตรู ใช่ครับ เกมจะมีตัวเลือกให้ผู้เล่นด้วยว่าจะเลือกเส้นทางของการทำสงคราม หรือว่าจะใช้การทูตเพื่อสร้างสันติภาพและไมตรี นอกจากนั้นสภาพแวดล้อมของแต่ละพื้นที่ในแต่ละ chapter เมื่อเรื่องราวดำเนินไปก็จะไม่เหมือนกัน ตัวเกมก็เลยมอบประสบการณ์การสร้างเมืองที่แตกต่าง ซึ่งผมบอกได้เลยว่าเล่นแล้วติดแบบงอมแงมมาก เงยหน้ามาอีกทีอาจจะผ่านไปหลายชั่วโมงแบบไม่รู้ตัว เรื่องราวของ Anno หนึ่งหนึ่งเจ็ด Pax Romana เปิดฉากขึ้นในช่วงเวลาที่จักรวรรดิโรมันกำลังอยู่ในจุดสูงสุดของยุค Pax Romana หรือว่าสันติภาพของโรมันนะครับ ซึ่งเป็นยุคแห่งความมั่นคงและความรุ่งเรืองที่ยาวนานกว่า สอง ศตวรรษ แต่ว่าสันติภาพนั้นไม่ได้หมายความว่าทุกอย่างจะราบรื่นเสมอไป เราจะได้รับบทเป็นหนึ่งในสองพี่น้องจากตระกูลนอคราเทีย ซึ่งสามารถเลือกเล่นได้ทั้งตัวละครผู้ชายหรือว่าผู้หญิงครับ เราและพี่น้องของเราจะถูกเรียกตัวโดยจักรพรรดิลูเซียส ผู้ปกครองจักรวรรดิด้วยความมุ่งมั่นที่จะสานต่อความยิ่งใหญ่ ลูเซียสมอบหมายภารกิจสำคัญโดยการแต่งตั้งเราเป็นผู้ว่าการแห่งเขตแดนลาเทียม แต่ว่าดินแดนที่เราต้องไปดูแลนั้นได้รับความเสียหายจากภัยพิบัติและก็ความขัดแย้งเมื่อครั้งอดีต ภารกิจของเราจึงชัดเจนนะครับ นั่นก็คือการฟื้นฟูแผ่นดินแห่งนี้ให้กลับมารุ่งเรืองอีกครั้ง สร้างเมืองใหม่ให้เป็นสัญลักษณ์แห่งอำนาจและก็เกียรติภูมิของโรม ตัวเกมมีโหมดการเล่นหลักๆ สอง แบบนะครับ ได้แก่โหมดแคมเปญที่จะเป็นการดำเนินเนื้อเรื่องหลัก แก้ไขปัญหาที่จักรพรรดิมอบหมาย แล้วก็เผชิญหน้ากับเหตุการณ์ต่างๆ ที่จะทดสอบความสามารถในการเป็นผู้นำของเรา โดยผู้เล่นสามารถเล่นคนเดียวหรือว่าร่วมมือกับเพื่อนแบบ co-op ก็ได้ครับ อีกโหมดก็คือโหมด Endless สำหรับผู้เล่นที่ต้องการสร้างเมืองในฝันอย่างอิสระ โหมดนี้จะไม่มีข้อจำกัดด้านเนื้อเรื่องนะครับ ให้เราได้สำรวจโลกกว้าง จัดการทรัพยากร และก็สร้างเมืองไปได้เรื่อยๆ จะเล่นแบบชิลๆกับเพื่อนในโหมด Co-op หรือว่าจะแข่งขันกับผู้เล่นอื่นในโหมด Competitive ก็ได้ทว่าเนื้อหาหลักๆในวิดีโอนี้ผมจะเล่นในโหมดแคมเปญนะ เราจะเริ่มต้นด้วยฉาก cutscene เล่าเรื่องและเข้าสู่ฉาก gameplay อย่างรวดเร็ว ซึ่งรูปแบบของเกม progression นะครับ ทางผู้พัฒนาเขาจะใส่ภารกิจมาให้เราทำไปตามลำดับ โดยภารกิจเหล่านี้ก็จะเป็นการสอนเล่นไปพร้อมกัน ผู้เล่นจะได้เริ่มต้นที่ Trading Post ที่ซึ่งเป็นจุดรวมสินค้าและท่าเรือ สะท้อนหนึ่งในองค์ประกอบของการเล่นหลักของเกมนี้นะครับ นั่นก็คือการเดินเรือ
Serve.
Emperor Lucius asked you be eased in slowly.
เราจะต้องวางรากฐานให้กับเมืองตั้งแต่การหาทรัพยากรสำหรับสร้างสิ่งปลูกสร้างต่างๆ ในที่นี้ก็คือโรงตัดไม้และก็จุดทำไม้แปรรูป เนื่องจากไม้จะเป็นวัตถุดิบตั้งต้นสำหรับสร้างอาคารทั้งหมด เกมจะใส่ระบบการวาง location มาด้วยนะครับ ในความหมายก็คือ ถ้ารอบๆโรงตัดไม้มีต้นไม้หนาแน่น การตัดไม้ณตรงนั้นก็จะทำได้นาน แล้วก็มีอัตราการผลิตที่ดีกว่าพื้นที่ที่มีต้นไม้น้อยกว่า ซึ่งเกมก็จะมีตัวเลขบอกปริมาณต้นไม้เป็นตัวไกด์ให้ด้วยครับ ถนนคือเส้นเลือดของเมือง ระบบการสร้างจะออกแบบมาให้ทุกอาคารต้องเชื่อมต่อถึงกันด้วยถนน เพื่อขนส่งสินค้าและให้ประชาชนสัญจร และเมื่อมีงานก็ต้องมีคนครับ ผู้เล่นจะต้องสร้างบ้านเพื่อดึงดูดประชากรเข้ามา ซึ่งก็คือเหล่า Libertus โดยพวกเขาคือแรงงานสำคัญที่จะขับเคลื่อนเมืองของเราในช่วงเริ่มต้น นี่ก็จะเป็นจุดสตาร์ทเล็กๆของมหานครที่ยิ่งใหญ่ที่เรากำลังจะสร้างขึ้นด้วยมือของเรานั่นเอง หัวใจของเกมในแฟรนไชส์ Anno คือระบบประชากรครับ ซึ่งใน Anno หนึ่งหนึ่งเจ็ด Pax Romana ก็ได้ออกแบบมาอย่างน่าสนใจ แล้วก็สอดคล้องกับประวัติศาสตร์โรมันเป็นอย่างดี เมืองของเราจะขับเคลื่อนด้วยค่าสถานะหลักๆ ที่ต้องคอยบริหารจัดการอยู่เสมอ เช่น population หรือว่าจำนวนประชากร ยิ่งมีประชากรมากเมืองก็ยิ่งคึกคัก แล้วก็มีแรงงานมากขึ้น population จะแปรผันตรงกับ workforce ซึ่งก็คือชนิดของประชากรที่เชี่ยวชาญงานไม่เหมือนกัน แต่ทว่าเกมก็จะลดความซับซ้อนให้ไม่เป็นภาระของผู้เล่นนะครับ เพราะว่า workforce จะแยกเป็นกลุ่มกว้างๆ โดยในช่วงต้นเกมก็จะมีแค่ สองถึงสาม แบบเท่านั้น Income หรือว่ารายได้คือตัวแปรสำคัญที่ทำให้เมืองของเราอยู่รอดครับ เงินคือปัจจัยสำคัญในการก่อสร้างและดูแลรักษาเมือง ซึ่งมาจากภาษีและก็การค้าขาย รายได้จะต้องมากกว่ารายจ่ายเพื่อให้เมืองไปต่อได้ไม่ติดลบ ค่า happiness หรือว่าความสุขของประชากรจะส่งผลให้พวกเขาทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็ไม่ก่อปัญหาในเมือง หรือว่าจะเป็นค่าสถานะสุขภาพ แล้วก็การป้องกันอัคคีภัยก็จะเป็นตัวกำหนดความปลอดภัยของประชาชนของเรา ไม่ให้ป่วยง่ายและก็บ้านไม่เกิดเพลิงไหม้ ในลาเทียมประชากรในเกมจะแบ่งออกเป็นระดับชั้น ซึ่งผู้เล่นจะต้องตอบสนองความต้องการของพวกเขาเพื่อทำการอัปเกรดบ้านเรือน และก็ปลดล็อกประชากรระดับชั้นถัดไป Liberti จะเป็นชนชั้นเริ่มต้นของเรานะครับ พวกเขาคือแรงงานหลักในอุตสาหกรรมพื้นฐาน เช่นการตัดไม้ การประมง และการเกษตรกรรม ความต้องการของพวกเขานั้นเรียบง่ายมากนะครับ ในช่วงแรกเราสามารถสร้างกระท่อมชาวประมงหรือว่า Fishing Hut เพื่อจับปลาซาดีนมาเลี้ยงดูพวกเขา หรือเมื่อเมืองพัฒนาขึ้นประเภทของอาหารก็จะดีขึ้น และก็มีความซับซ้อนในการผลิตมากกว่าเดิม ทว่าก็แลกมาด้วยค่าสถานะที่เพิ่มให้เป็นพิเศษ สิ่งหนึ่งที่จะชี้ให้คุณผู้ชมได้เห็นก็คือ อาคารหลาย ๆ ชนิดจะมีค่าสถานะแนบมาด้วย เช่นตลาดจะเพิ่ม income บวกหนึ่งหรือว่าโรงเตี๊ยมจะเพิ่ม population บวกหนึ่งครับ แล้วก็จะมีค่าที่เกมเรียกว่าระบบระยะทำการ affected building ด้วย ในทางปฏิบัติก็คือเวลาเราวางอาคารจำพวกนี้ ถ้าวางลงไปในพื้นที่ที่เป็นบ้านคนเกมจะแสดงสัญลักษณ์ลูกศรชี้ขึ้นหรือว่าชี้ลงเพื่อบอกว่าสถานะของอาคารที่ติดมาจะส่งผลในทิศทางไหนกับบ้านเรือนเหล่านั้น ผมยกตัวอย่างถ้าคุณผู้ชมสร้างบ้านติดกัน สิบ หลัง สมมติว่าบ้านแต่ละหลังจะจ่ายภาษีให้เรา หนึ่ง เหรียญ แต่ถ้าคุณผู้ชมสร้างโรงเตี๊ยมกับตลาดให้อยู่ใกล้กับบ้านเหล่านี้ พวกเขาก็จะจ่ายภาษีให้เราจาก หนึ่ง เป็น สอง เหรียญ แล้วก็จะเพิ่มประชากรให้อีกบวกหนึ่งนั่นเอง จากประสบการณ์ของผมนะครับ รายได้กับประชากรนั้นสำคัญมากต่อการเล่นเกมนี้ แนวคิดพื้นฐานก็คือ ถ้าเราอยากได้เงินเข้าเมืองเพิ่ม เราจะต้องเพิ่มประชากรครับ และถ้าประชากรมีคุณภาพชีวิตที่ดี พวกเขาก็จะจ่ายเงินเพิ่มให้เรา การมีประชากรเยอะก็จะทำให้เราเพิ่มสิ่งปลูกสร้างใหม่ๆที่จะปลดล็อกตามมา ไม่ว่าจะเป็นอาคารวิจัย ยูนิตผลิตทหาร หรือว่าแม้แต่ท่าต่อเรือ ทีนี้ผมย้อนกลับมาที่ชนิดของประชากรนะครับ เมื่อเราสามารถตอบสนองความต้องการพื้นฐานของเหล่า Liberti ได้ทั้งหมดแล้ว ผู้เล่นจะสามารถอัปเกรดบ้านของพวกเขาให้กลายมาเป็นที่อยู่ของเหล่า plebeian ได้ plebeian จัดเป็นพลเมืองสามัญชนของโรมนะครับ พวกเขาคือช่างฝีมือ พ่อค้า และก็เกษตรกรที่มีฝีมือมากขึ้น อีกทั้งยังเป็นกำลังสำคัญในการผลิตสินค้าที่ซับซ้อนยิ่งขึ้นด้วย แต่ก็ไม่ได้แปลว่า Liberti จะหมดความสำคัญลงนะครับ พวกเขายังจำเป็นต่อเมืองของเราเหมือนเดิม และจะยิ่งสำคัญกว่าเดิมเมื่อเราต้องการสร้างกองทัพ เพราะว่า Liberti เท่านั้นที่จะถูกฝึกให้เป็นทหารได้ ฉะนั้นแค่ระบบประชากรคุณผู้ชมก็จะเห็นว่าตัวเกมต้องการสะท้อนสภาพสังคมที่แท้จริงของโรมันในยุคนั้น ผ่านระบบการเล่นที่เราจะต้องบริหารจัดการทรัพยากรและก็จำนวนกับชนิดของประชากรนั่นเอง การบริหารจัดการประชากรของเกมจึงเป็นการสร้างสมดุลระหว่างการขยายเมือง และการตอบสนองความต้องการของพวกเขา มันคือวงจรที่สนุกและท้าทาย ซึ่งเป็นเสน่ห์หลักของเกมในซีรีส์นี้ครับ เมื่อเมืองของเราเริ่มมีเสถียรภาพ การพัฒนาเศรษฐกิจให้ซับซ้อนขึ้นคือเป้าหมายต่อไป Anno หนึ่งหนึ่งเจ็ด Pax Romana จะนำเสนอระบบสายการผลิตที่มีความซับซ้อนขึ้น แต่เกมก็ช่วยเหลือผู้เล่นด้วยการทำ Mapping Production Chain เอาไว้ให้ ซึ่งเราสามารถดูเป็นแนวทางในการผลิตได้เลยครับ การผลิตจะมีความหลากหลาย เช่นบ่อดินเหนียวเพื่อใช้ต่อยอดในการผลิตกระเบื้องที่จะใช้สร้างอาคารที่มีความหรูหราขึ้น เตาเผาถ่านที่ใช้ไม้เป็นวัสดุตั้งต้น ซึ่งถ่านก็จะเอาไว้ใช้ในกระบวนการผลิตไอเทมที่ใช้ความร้อน และแน่นอนว่าสิ่งก่อสร้างที่ใช้ความร้อนในการผลิตก็จะเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดเพลิงไหม้ให้กับอาคารใกล้เคียง ผู้เล่นก็จะต้องสร้าง unit ที่เข้ามาจัดการเรื่องเพลิงไหม้ด้วย การเกษตรก็จะมีชนิดฟาร์มต่างๆ ที่เราต้องสร้างเพื่อป้อนวัตถุดิบให้กับเมืองนะครับ เช่นฟาร์มข้าวโอ๊ต ไร่ป่าน ฟาร์มแกะ หรือว่าฟาร์มเลี้ยงหมู วัตถุดิบเหล่านี้จะถูกส่งต่อไปยังอาคารผลิตเพื่อแปรรูปให้กลายเป็นสินค้าที่มีมูลค่าสูงขึ้น ตัวอย่างสายการผลิตก็เช่น ไร่ป่านจะส่งต่อเส้นใยไปยังโรงผลิตหมวก เพื่อผลิตหมวกพิเลียสซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของเสรีภาพสำหรับชาวลิเบอร์ตี หรือฟาร์มข้าวสาลีก็จะส่งข้าวสาลีไปยังโรงโม่ และต่อไปก็จะนำแป้งไปที่โรงอบขนมปังเพื่อผลิตขนมปังต่อไป เกี่ยวกับระบบคลังสินค้าหรือว่า warehouse system ก็จะเป็นกุญแจสำคัญที่เชื่อมต่อทุกอย่างเข้าด้วยกันนะครับ ในความหมายก็คืออาคารผลิตทุกแห่งจำเป็นจะต้องมีถนนเชื่อมต่อไปยังคลังสินค้า หรือสถานีการค้าเพื่อรับและกระจายสินค้าครับ สินค้าที่ผลิตเสร็จใหม่ๆจะถูกขนส่งโดยอัตโนมัติไปยังคลังสินค้าที่อยู่ใกล้ที่สุด หรือว่าส่งตรงไปยังอาคารผลิตอื่นๆที่ต้องการสินค้านั้นเป็นวัตถุดิบ จุดเด่นของเกมก็คือคลังสินค้าและสถานีการค้าทั้งหมดบนเกาะเดียวกัน จะใช้พื้นที่จัดเก็บร่วมกันนะครับ หมายความว่าสินค้าที่อยู่ในคลังสินค้าแห่งหนึ่งจะพร้อมใช้งานในคลังสินค้าอื่นๆทุกแห่งที่อยู่บนเกาะนั้นทันที ทำให้การจัดการโลจิสติกส์สะดวกมากๆ ความยิ่งใหญ่ของโรมไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในเมืองเท่านั้นนะครับ เพราะเกมจะมีระบบล่องเรือเพื่อให้เราได้ออกเดินทางไปยังเกาะอื่นๆด้วย ซึ่งเราจะมีเรือให้ใช้ตั้งแต่ต้นเกมเลยนะ ส่วนระบบสร้างเรือจะปลดล็อกในภายหลัง เราสามารถสร้างเรือประเภทต่างๆ เพื่อวัตถุประสงค์ที่แตกต่างกัน ไม่ว่าจะเป็นเรือขนส่งสินค้า หรือว่าเรือรบเพื่อป้องกันเส้นทางการค้า และเข้าต่อสู้กับกองทัพของศัตรู ผู้เล่นสามารถส่งเรือออกไปเปิดแผนที่เพื่อค้นพบเกาะใหม่ๆ หรือเกาะที่เป็น location สำหรับทำ quest เนื้อเรื่องหลักและภารกิจรอง แน่นอนว่าเราสามารถเข้าไปตั้งฐานหรือว่าสร้างเมืองใหม่บนเกาะเหล่านั้นได้ แต่ว่าการก่อตั้งก็จำเป็นจะต้องใช้ทรัพยากรที่มากพอเพื่อให้เมืองใหม่อยู่รอด และเมืองต้นทางอยู่ได้ด้วย ในแง่ของการค้าขายแลกเปลี่ยนจากประสบการณ์การเล่นของผมจะเกิดขึ้นได้ สอง แบบนะครับ แบบแรกก็คือการซื้อขายที่ Trading Post โดยเราสามารถเลือกได้ว่าจะขายสินค้าอะไรในปริมาณเท่าไหร่ เช่นการตั้งค่าให้ระบบเกิดการขายเมื่อมีสินค้านั้นๆอย่างน้อย สามสิบ ชิ้น ถ้าเกินจากนี้ก็ขายได้เลย อะไรทำนองนี้ครับ ซึ่งในมุมกลับกันนะครับ เราก็สามารถออกคำสั่งซื้อได้ด้วยเช่นกัน การซื้อขายจะเกิดขึ้นเมื่อมีเรือจากเมืองอื่นแวะเข้ามาที่ Trading Post แบบที่ สอง คือการใช้เรือเพื่อกำหนดเส้นทางการค้า โดยจะเป็นการส่งเรือไปยัง Trading Post ของเมืองที่อยู่บนเกาะอื่น ผู้เล่นสามารถกำหนดได้นะครับว่าจะขนส่งสินค้าอะไรไปขาย และจะซื้อไอเทมอะไรจากสถานีการค้าเหล่านั้น เรือยังใช้สำหรับภารกิจพิเศษอื่นๆด้วยนะครับ เช่นการค้นหาซากเรืออับปาง หรือว่าการทำ quest ภารกิจรองอื่นๆครับ ซึ่ง quest รองก็จะมีตั้งแต่การทำลายเรือเป้าหมาย หรือว่าการส่งกองทัพขึ้นไปสำรวจเกาะ ระบบตัวเลือกและการตัดสินใจของผู้เล่นก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์สำหรับเกมนี้เลยก็ว่าได้นะครับ ในหลากหลายสถานการณ์ในเรื่องผู้เล่นจะต้องตัดสินใจเลือกทำหรือว่าไม่ทำบางสิ่งอยู่เรื่อยๆ ตั้งแต่เหตุการณ์เล็กๆน้อยๆไปจนถึงการตัดสินใจที่จะชี้ชะตาอนาคตเมืองที่เราสร้าง ผมยกตัวอย่าง quest เสริมอันนึงที่ผมชอบมากก็คือ จะเป็นเหตุการณ์ที่เราไปสำรวจเจอเกาะที่ชาวพื้นเมืองเคารพบูชาต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ ตัวเลือกของภารกิจบนเกาะนี้จะมีสองแบบนะครับระหว่างการตัดต้นไม้นี้ทิ้งเพื่อป้องกันไม่ให้คนบนเกาะเกิดความงมงายจนกลายมาเป็นกลุ่มต่อต้านเราในอนาคต หรือว่าเลือกที่จะส่งเสริมและเคารพต้นไม้นี้ด้วยการสร้างแท่นบูชาและก็ช่วยทำพิธีให้กับพวกเขา แน่นอนว่ามันก็จะมีผลตามมาเสมอไม่ว่าเราจะเลือกแบบไหน เช่นถ้าเลือกแบบที่สองนะครับมันก็จะทำให้สถานการณ์บนเกาะในโซนนี้เปลี่ยนไป กลุ่มกองกำลังต่อต้านโรมจะอ่อนข้อลง และจะมีโอกาสที่เราจะใช้การเจรจาเพื่อสงบศึกกับพวกเขาได้ สะท้อนให้เห็นว่าภารกิจเสริมที่เราจะทำหรือว่าไม่ทำมันจะมีผลต่อภาพใหญ่ของเมืองด้วยโดยเฉพาะในภารกิจหลักในอัลเบียนซึ่งเป็นสถานการณ์สงครามที่ผู้เล่นจะเลือกต่อสู้เพื่อกำราบข้าศึก หรือว่าจะใช้การเจรจาทางการทูตเพื่อแก้ไขปัญหาความขัดแย้ง แน่นอนว่าวิธีการและแนวคิดในการเล่นก็จะแตกต่างกัน เมื่อเมืองเติบโตจนถึงจุดหนึ่งเราจะสามารถสร้างโรงเรียน Grammaticus ซึ่งจะปลดล็อกระบบการวิจัย ซึ่งเป็นกุญแจสำคัญในการพัฒนาจักรวรรดิสู่ขั้นต่อไปนะครับ โดยเกมก็จะแบ่งออกเป็น สาม สายหลักได้แก่ หนึ่ง Civic การปกครอง ที่จะปลดล็อกอาคารสาธารณูปโภคใหม่ๆ ที่เพิ่มประสิทธิภาพของ unit เดิมให้มีฟังก์ชันที่ดีขึ้น สอง คือ Economic เศรษฐกิจนะครับ จะพัฒนาสายการผลิตให้สะดวกกว่าเก่า และลดปัจจัยลบจากสิ่งปลูกสร้างเหล่านั้นที่ส่งผลต่อประชากร และสุดท้ายก็คือสาย Military หรือว่าการทหาร เพื่อเป็นการวิจัยเพื่อปลดล็อก unit ทหารที่แข็งแกร่งขึ้น ป้อมปราการที่ทนทาน และก็ยุทธวิธีใหม่ๆในการรบนอกจากนั้นเกมยังมีระบบศาสนานะครับที่จะส่งผลต่อเมืองด้วย โดยเทพเจ้าที่เรานับถือก็จะมอบ buff ให้แตกต่างกันไป เช่นเนปจูน เทพเจ้าแห่งท้องทะเลก็จะช่วยส่งเสริมผลผลิตที่ได้จากทะเลอะไรทำนองนี้ครับ การเลือกว่าจะบูชาเทพองค์ไหนก็จะเป็นอีกหนึ่งการตัดสินใจในเชิงกลยุทธ์ที่สำคัญครับ เอาละครับ หลังจากที่ใช้เวลาเล่นกว่า สิบ ชั่วโมงในโลกของ Anno หนึ่งหนึ่งเจ็ด Pax Romana จุดเด่นที่น่าประทับใจของเกมนี้ก็จะมีตั้งแต่ฉากหลังที่ทรงพลัง การเลือกยุค Pax Romana นั้นเปิดโอกาสให้เกมได้นำเสนอทั้งความรุ่งเรืองด้านสถาปัตยกรรม วัฒนธรรม ไปจนถึงความขัดแย้งทางการเมืองและการทหารในช่วงเวลานั้น เกมยังคงรักษาความลึกของระบบเศรษฐกิจ และสายการผลิตอันเป็นเอกลักษณ์ของ Anno ไว้ แต่ก็มีการปรับปรุงหน้าจอและก็ระบบช่วยเหลือผู้เล่นให้มีความเข้าใจได้ไม่ยากในขณะที่ทุกการตัดสินใจตั้งแต่เรื่องเล็กๆกับพลเมืองไปจนถึงการประกาศสงครามล้วนส่งผลกระทบที่จับต้องได้ทำให้เรารู้สึกเหมือนเป็นผู้ว่าการที่มีอำนาจและต้องรับผิดชอบต่อการกระทำของตนเองจริงๆ นอกจากนั้นเมื่อเมืองใหญ่ขึ้นนะครับความท้าทายในการบริหารจัดการก็จะยิ่งมากตามไปด้วย Anno หนึ่งหนึ่งเจ็ด Pax Romana วางจำหน่ายแล้ววันนี้บนแพลตฟอร์ม PlayStation ห้า Xbox Series และก็ พี ซี นะครับรายละเอียดผมจะแปะลิงก์เอาไว้ให้ใน description นะสำหรับวิดีโอนี้ผมเอจาก Channel The Moof ลาไปก่อน ขอบพระคุณสำหรับการติดตามเสมอมา สวัสดีครับ